สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับช่องปีใหม่ฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้มีเมนูเด็ดอีกแล้วครับ นี่ครับ ทางเหนือเรียกงวมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ หากินยากแล้วครับเป็นพืชตระกูลไม้เลื้อยนะครับลำต้นก็จะมี เป็นหนามนะครับก็จะออกดอกแล้วก็จะออกฝักแบบนี้นะครับ นี่ครับรสชาติก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูซ่านะครับ ไม่รู้ว่าภาคอื่นมีหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นพืชตระกูลถิ่นหรือเปล่า ทางเหนือ จะมีทั่วไปนะครับก็จะที่เด่นๆก็จะเป็นลำปางลำพูนนะครับ หรือแพร่นะครับ แพร่ก็มีเยอะนะครับ รสชาติอร่อยครับวันนี้เราจะทำเมนูซ่านะครับ ซ่าใส่ปลาทูนะครับ นี้ซื้อปลาทู มานะครับ มีให้กินปีละครั้งนะครับเพราะว่า ปีหนึ่งเขาจะออกครั้งเดียวนะครับไอ้ตัวเนี้ย ครับก็ได้ซื้อมาก็ซื้อมาเป็นถุงนะครับเพราะว่า ปลูกเองมัน ถ้ามันเลื้อยตามบ้านนะครับหนามของมันที่มันหล่นนะครับ มันจะปักเท้าได้นะครับ มันไม่ค่อยผุครับหนามมันนะครับ ปัญหาที่ว่าเขาไม่ค่อยปลูกในบ้านนะครับส่วนมากเขาก็จะปลูกแถวในสวนนะครับหรือว่ามันออกคนเดียวที่ในป่านะครับ มันมีหนามแหลมคมนะครับแล้วก็ มันก็ไม่ผุด้วยนะครับเวลามันแห้งหรือมันหล่นลงใต้ต้นมันนะครับ มันจะเลื้อยขึ้น นะครับมันเป็นพืชตระกูลเลื้อยนะครับ แต่หนามของคมมากถ้าใครโดนปักแล้ว บางคนอาจจะมีอาการแพ้ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปทำกันเลยครับ
ครับแล้วก็จะเอาปลาทูมาย่างนะครับ ย่างปลาทูให้สุกนะครับ มันจะทำให้ เนื้อปลาทูหอมนะครับ เวลาเอาไปใส่ซ่าครับ ไปตำกับน้ำพริกนะครับมันก็จะ หอมแล้วก็ น่ากินนะครับ อันนี้ใช้ปลาทู2ตัวนะครับ อาหารสูตรเหนือครับ ต้องพิถีพิถันหน่อยครับ โอเคครับ ครับเราก็จะเอางวมตัวนี้นะครับมาซอย หรือมาหั่นเป็นแบบนี้นะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ รสชาติก็จะมีรสชาติ เปรี้ยวนิดๆนะครับ ครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเป็นเส้นแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวซอยไปเรื่อยๆจนหมดก่อนนะครับ ครับปลาทูของเราก็ สุกแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะนะครับแกะเอาเนื้อปลาทูนะครับ จะเอาไปตำรวมกับน้ำพริกของเรานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ ครับแล้วก็ทำการแกะปลาทูนะครับ แกะแบบนี้นะครับ แกะออกให้เป็น เอาแต่แค่เนื้อมันนะครับ ค่อนข้างร้อนครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่ครับแกะเอาแค่เนื้อมานะครับ เราจะไปตำกับน้ำพริกนะครับ นะครับ ตรงเป็นก้างเราก็ออกนะครับ เราจะเอาแค่เนื้อนะครับ ครับ เนื้อปลาทูก็สวยนะครับนี่ครับ เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอเวลาแกะก่อนครับ ครับนี่ก็จะเป็น เครื่องทำตำน้ำพริกของเรานะครับ ก็จะเป็น พริกแห้งนะครับพริกแห้งคั่วแล้วนะครับ แล้วก็ข่า กระเทียมหอมแดงนะครับแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ก็ตำรวมกันเลยครับ อันนี้จะตำให้ละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่า ต้องให้ละเอียดนะครับ ตำให้ละเอียดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาทูนะครับ ใส่ตำลงไปด้วยกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาตำก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ น้ำพริกก็ละเอียดได้ที่แล้วครับก็ใส่เนื้อปลาทูไปนะครับ เนื้อปลาทูที่เราแกะนะครับ ครับก็จะตำรวมกับน้ำพริกให้ละเอียดเลยนะครับ เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วครับ ส่วนนี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ น้ำปลาร้า เราจะเอาไปเคี่ยวนะครับเคี่ยวกับน้ำนะครับ เคี่ยวให้สุกนะครับแล้วก็ เอามาใส่เลยครับ จะเป็นน้ำปลาร้านะครับ ไม่ใช่น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะครับเป็นน้ำปลาร้า ที่เราเคี่ยวเองนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายนะครับ เราก็จะตำรวมกันเข้าไปนะครับ พอละเอียดได้ที่นะครับ แล้วก็จะเอา พระเอกของเราครับงวมตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ทำเหมือนส้มตำเลยนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้า เข้ากับน้ำพริกนะครับ ทางเหนือจะเรียกว่าซ่านะครับ ก็จะทำเหมือนส้มตำครับคลุกเคล้าให้เข้ากับน้ำพริกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คลุกเคล้าตำเข้าไปนะครับ ให้เข้ากับน้ำพริก จะได้ เหมือนส้มตำนะครับ ก็จะได้เข้าเส้นงวมที่เรา ซอยละเอียดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตตำคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ ครับพอเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นครับ ตักใส่จานเลยครับ
จะเทเลยก็ได้นี่ ตักเนี่ย
นี่ครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ คล้ายๆส้มตำนะครับ หอมนะครับ หอมปลาทูนะครับ สุดท้ายก็ ต้นหอมผักชีครับโรยข้างหน้าครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเรามา ลองชิมกันดูเลยครับ ตางวงครับนี่ก็เป็นยำที่พี่ทำนะครับ วันนี้พี่มา กินข้าวด้วยครับ วันนี้พี่มากินข้าวด้วย พี่อดุลครับ
ขอยกก่อนเนาะ
ครับ ยกก่อนครับ ก่อนกินก็ยกก่อนครับ
คนหนึ่งแป้ง
ขอลองชิมดูครับ นี่ครับ เหมือนกินลาบกินอะไรเลยนะครับ ก็องค์เขาลงควรนอนครับ
คนนะ
ครับ แบบนี้เลยครับ ทำโตๆเลยครับ แล้วก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ ก็จะหอมปลาทูนะครับ ก็ใส่นะครับ
ครับแก้มนี่เหมาะเลยเนาะ แก้มเราก็ได้กับข้าวกะลำ
นะครับ จะมีความหอมของปลาทูนะครับ แล้วก็ ในตัวของงวมเองก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆนะครับ ไม่ได้เปรี้ยวมาก เข้ากันดีมากเลยครับ ข้าวร้อนๆครับนึ่งใหม่ครับ คำครับ ยอดเลยครับ นี่ครับคำโตๆเลยครับ ก็ครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอาหาร เขาเรียกอะไรครับอาหารฤดูกาลนะครับ เริ่มหากินยากแล้วครับ ก็ทำได้หลายเมนูอยู่นะครับเดี๋ยวผม มีเหลือติดไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำ แกงใส่ปลานิลกันนะครับ แกงงวมใส่ปลานิล เดี๋ยวรอเมนูหน้าครับ แต่เมนูส่วนมากเมนูนี้เขาก็จะเป็นยอดฮิตของทางเหนือแล้วนะครับ เขาเรียกว่าซ่านะครับ ส้างวม แต่การวิธีการทำก็ทำเหมือนส้มตำครับตำน้ำพริกก่อนแล้วก็เอามา ตำคลุกเคล้านะครับตำเบาๆนะครับไม่ได้ตำแรงนะครับ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันให้เข้ากับเส้นนะครับเส้นงวมที่เราซอยนะครับ ก็ทำเหมือนส้มตำครับ ครับขออีกคำครับ ครับเน้นนะครับ ใส่แบบนี้นะครับ
หมดแล้วเนาะ
ลำแต๊ๆครับ นี่ครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับน้ำแก้ฮวยครับ หล่อลื่นคอให้มันลื่นนิดนึงนะครับ หวานๆครับ <laughs> ขออีกคำครับก่อนปิดคลิปครับ นะครับ คำโตๆองค์โคล่งควายนอนครับ ภาษาเหนือนะครับ อีกอย่างเรียกว่า ตักแบบนี้เรียกว่ากุ้ยนะครับ กุ้ยภาษาเหนือเรียกว่า ตักแบบนี้ครับ ภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่รู้ครับ ภาษาเหนือเรียกกุ้ยคำใหญ่ๆแบบนี้ครับ แล้วก็เข้าปากเลยครับ ยอด อันนี้เป็นพระเอกของเราครับนี่ก็จะเป็นพระรองนะครับ โอเค <coughs> สรุปคืออร่อยครับ เป็น อาหารฤดูกาล จะเรียกอาหารป่าก็ได้นะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาก็ปลูกในไร่ในสวนในป่ากันนะครับ จะไม่นิยมปลูกในบ้านเท่าไหร่ เพราะว่าหนาม อันที่แหลมคมของมันนะครับ เวลากิ่งมัน หักลงมาใต้ต้นอะไรพวกนี้มันจะไม่ค่อยผุนะครับ เราไปเหยียบใส่มันก็จะเจ็บบางคนก็แพ้นะครับ แพ้หนามงวมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจบคลิปก็ขอ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ดีครับ